Elastic Shop เพจเติมเกมคุณภาพปลอดภัย เติมเร็ว เติมไว ประหยัดกว่าเติมเองสูงสุดถึง 30% มีหลากหลายเกมให้เลือกทั้ง League of Legends PC League of Legends Wild Rift TFT Mobile และอีกมากมาย Elastic Shop เพจที่อุ้มแกระมั่นใจไปเติมกันเลย I'm in myself ห้องเสียงดังเอะอะอะไรหรือว่ามันมีฆาตกรรม ทำไมมีคนเปิดประตูให้เราวะ คอย กับมึงคือการมึงไม่เคยรู้อะไรเลยคอยเอ้ย
เหนื่อยเลยเหนื่อยเลย
เจ๊ฮะ ตกใจแล้วไหนชินกูอีกเหรอ แล้วมึงไม่เข้ามาอีแพนเค้ก
ทีมกูเข้าไม่ได้
เจ๊ เข้าไม่ได้ฮะ สงสัยเจ้าที่แรงเจ้าที่เจ้าทาง เปิดทางให้แพนเค้กมันหน่อยมันเป็นผีลีนะไม่เกี่ยวกับเจ้าที่ให้อีเจ๊
เปิดประตู
อ้าวแล้วมันเกี่ยวกับอะไรวะ
มึงแค่เปิดประตูกูเข้าได้แล้วเนี่ย
มึงแค่เปิดประตูกูเข้าไล่แล้วเนี่ยอ้าวเหรอ
เอาละ
โถ่เอ้ย อ้าวมึงด่ากูทำไมเพิ่งจะชักกันอยู่ด่ากูทำไม มึงคนหาแม่มึงเหรอสัตว์
<chuckles>
แพนเค้กมาก็ดีแล้ว คอนโดมึง
คอนโดมึงเอาไป
ทำไมกูต้องตายตรงนี้เนี่ย เชิญค่ะ <laughs>
โอ๊ยใจกูเหนื่อยอยู่กับมึงอะ เหนื่อยอ่ะ โอ้ ปวดหัว
อีสงครามมาอยู่นี่อีเจ้ไอ้เดี๋ยวมาด่าเดี๋ยวมาด่า เหมือนปะ
โอ๊ยกูปวดหัว เหนื่อยอ่ะ
ไม่เจอกันตั้งนานยังไปหายเป็นใบอีกเหรอ เดี๋ยวมาด่า
<chuckles> ผมก็ไม่เต็มไปอีสัตว์
พวกเราเลิกงานกันเลย มันจะมีไหมไอ้เจผีไงอ้า มึงเจ้าผีเหรอ กูซ้อม
มึงเราเปิดดูเถอะ
ไอ้สัก
เราเปิดดูกันเถอะ
เจอกล่องแล้วค่อยซ้อม กูคือล็อกแม่นมาก
เล่นอะไรมอร์กาน่าเหรอ
อืม
อ๋ออยู่แล้วมึงอะฉายานี้ไม่เคยให้ใคร มึงอะแม่นยิ่งกว่าอะไร
คือพี่สาว
We feel the pain of all things. It sustains us. This land is so grievously afflicted.
เอาคือ อะไร <laughs> มันมากกูมีฮิวนะ กูใจแข็งกูไม่กด
ตอนนี้คอกี้เมตาเหรอ
ใช่กลางเมเล่นกลางเมตามาก เออคืองั้นอะ ใช่ใช่มันเมตาเพราะว่ามันแรงไง late game คือมันยิงหีระเบิดหมดเลยนะ มีหวัด
แจ็คลงตาแรงอะ
อะไรนะลงไปสองตาแล้วนี่ตาที่สอง
ชนะไหม
แพ้หนึ่งไงเมื่อกี้ ก็เจออีสานนรกนั่นไง
อ๋อแพ้หนึ่ง
เบอาป่ามันไง มันไม่เล่นกลางให้กูแล้วมันเล่นโง่มาก
แล้วตอนนี้อะตอนนี้มันเป็นไง
ตอนนี้มันก็สกอร์ก็กลางๆอ่ะมันตายสองฆ่าสองตายสอง ก็ไม่ได้แบบ ถือว่าอะไร
ฝั่งตรงข้ามบ้านหรือฝั่งเรา
เอาตรงข้าม
เออเอามันหน่อยมึงเออ
พี่จ้า
<laughs> อืม ยิ่งขำง่าย วุฒเฟไอ้ชาติเย็ด
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเจอกูล็อกเข้าไป ฮิว
เพราะอนาคตอืม
เป็นยังไงล่ะอีสัตว์
อ่ะ
ไบอามึงมันโง่เหมือนควายอันตีรอพ่อมึงมั้งเผื่อเป็นจุกิโลเลย
ดีมาก
กูรู้ค่ะกูไม่โง่กูคงเข้าไปมั้ง วิฟจูนออกบัตเตอร์ชิ้นแรกเลยวะ กะเทรดในเรียนช่ำๆเลย เนาะ อีนั่นมันโดดทำไมวะมันมั่นอะไรวะน่ะ
We have already won. They smile upon me.
อ้าว
They open their hearts of
มาละแต่ดีปะ
ได้ยิน
ไม่ใครโทรหาว่า ฮัลโหล ปิดแล้วทำไมมีอะไร เรื่อง เรื่อง เรื่องใคร
Death is not the end.
อ๋อทำไมล่ะว่างมา
I remember.
อีมิฟอร์จูนก็ห้ามไม่ยอมถอยนะ
Grown by
ไม่เห็นมึงส่งให้กูดูบ้างเลยอยาก
อุ้ยหลบจุกหลบจุกเป๊ะมาก
เอออ่ะ
This land is so grievously afflicted. Magic.
ซึ่งจู่ๆพายุก็ลงแบบ
What and
แรงมาก
This land is steeped in forgotten magic. The coven will not
The
The coven of witches to
kill.
The coven has eyes everywhere. The truth will not be locked away.
If I got locked away, tell you another say, would you stand Will you still love me the same?
Destroyed
อะไรวะมอร์กาน่ามันทำเหี้ยอะไรได้บ้างใน TFT
มอร์กาน่าวางพื้นเผา
จำนวนพูดผีพูดเผลออะไรก็ไม่รู้ไม่เห็นจะออกมาเลย
มันเป็นโกดลี่มันเป็นโกดลี่มันเป็นคอมมัน
เออกูไม่เห็นมีผีเผลอออกมาเลย
ไม่ผีจะเป็นตัวเล็กๆอ่ะรอบๆตัวศัตรูนั่นแหละโกดลี่
อ๋อนั่นเหรอ
มันเป็นคอมโกดลี่
The gods whisper
แค่นั้นน่ะ
ใช่ถ้ามีผีออกมาจิกใช่ป่ะแล้วแบบมีตัวไหนตี skill หรือ skill ใส่ศัตรูมันจะสร้างความเสียหายตามจำนวนผีที่อยู่ ยิ่งผีเยอะก็ยิ่งแรงอ่ะ
อืม
In my dreams, I hear the great king's owl.
I remember all those crazy things we think.
Magic takes many forms.
เมื่อกู
We will no
ทางล่างมันเอาซินด้ากูไป
What dost thou see?
กูก็ว่าอยู่ซินด้ากูหายไปไหนหมด ตอแหลนี่เอง จะถึกอะไรเบอร์นั้น โอ้เทนพ่อเทนแม่มึง
Mankind is a weak and wounded creature.
โอ้โหหน้าหมอย
It claws at life as all hope fades. An enemy has been slain.
มันก็ฆ่ากูว่ามันจะตายกูอยากจะตายแล้วเกมเนี่ย
Darkness,
แย่งกูอีกมั้งน่ะ
นี่เจอมอร์กาน่ากูเข้าไปอีดอก
ใครละเนี่ย
เคาน์เตอร์หีระเบิดมอร์กาน่ากูอะ
ขอดูหน้ามันหน่อยสิอ๋ออีที่เล่นซินด้า แย่งมานากูไปสุด เจอ
Tell me your pain. I feel it too.
A black
กูลงรัก
ลงรักคนมีแฟน แล้วมันผิดตรงไหน
My sovereign.
เราก็น่าสองดาว จัดการมัน
มอร์กาน่าต้องเล่นเป็นแบบเซสอะเซสมันจะแรงเพราะมันเป็นเซสด้วยเซสสองแถวหลังจะแรงสองแถวหน้าจะดูดเลือด ทุกตัวเลยนะไม่ใช่แค่ตัวมัน
A coven of witches
อีไบอาคือพุ่งเข้ามาสิก็โดนซีซีอยู่ดีแหละ
to retake the thrones of gods. We have already won. Let me see. Ancient magic. Lost, forgotten.
เอามันยีซิน
โอ้โห
เอาอีก ดีอีซินดีมากลูกแม่ ทำให้ได้
สวยมาก
สวยมากดีมากลูกแม่ ทำไมสมกับที่แม่รอหนูนะ
Blessings to you, my sovereign.
แต่คอขี้แรงจริงอ่ะโอ้แต่อีไบอาก็ถึกแบบไม่ไหวอ่ะ
I remember the fall, torn from our thrones by jealous, frightened hands.
อะไรสิ กูขี้ได้แล้ว อีแพนเค้กมันไม่ได้โดนข่มขืนตายหรอก
They
หัวมันฟักชักโครกตาย
throne,
ชักโครก
golden glory.
แล้วเป็นอะไรกับหอจะแตกมากปะ
เราชอบดู
เป็นหุ้นส่วนเหรอ
จริง
อย่างนั้นแหละ เราก็เลยเป็นเลอะๆเทอะ
เชี่ย จังยา
เฮ้ย งงมาก
เอาคือมาทำไม ดอกมอร์กาน่าคือโคตรเลิศมอร์กาน่าประเทศอะไรเนี่ย
ฟิลิปปินส์
มาบูไฮอะไรอ่ะ
แบบเฮ้ย แบบเฮ้ย ดีมากลูกซิน
ไปยากเหลือเกิน ยากเหลือเกินนะมึงอ่ะ
โอ้วันนี้เป็นวันแรกนะที่กูอยู่ร้านอยู่ปิดร้านจนหมด โอเคเดี๋ยวลงแรงได้ละสบายละ
ตอนนี้มึงกำลังจะด่ากูอยู่หาว่ากูกำลังบูลลี่มึงตอนที่มึงกำลังขายของอยู่
โอ้ย มึงเนี่ยนะ เดี๋ยวกูจะพางไปหาหมอ นี่ไปนั่น
ไปทำไมอ่ะ
ประสาท เช็ค
เช็ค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 ก็มาตะกะตะปะตะเขา
ใช่ดอกกูด้วยกูจะไปลงด้วยเหมือนกัน
มิดฟอร์กลับมาเล่น เหมือนดีเหมือนเดิมแล้วล่ะ
คอร์สเนี้ย
อะไรนะ
ระบบตรวจระบบประสาท
มิดฟอร์เลิกโยนเกมแล้วเหรอ
เลิกละ เพราะว่า support มันโคตรเลิศอะ support มันโคตรจะเลิศอะหัวควายยังไม่อยากจะฟังอะ
คือ
อะไรยะ
โอ้ยไม่อยากจะฟัง
ใช่ไหมอยู่จริงๆก็มีก็ลองลิ้นแตะๆดู
มันมีหูเหรอ
น่ากลัว
ระหว่างมอร์กาน่ากับ
ไอวอนไท
เคนเอ้ยกับเคนอันไหนดีกัน
มอร์กาน่ากับเคน
เออเคนหมวยอะ
ลา เนี่ยมันต้องวิ่งกลับมาอยู่แล้วค่ะไปไหนวิ่งกลับมาอยู่แล้วค่ะนี่แหละข้อเสียของตัวมึงค่ะ เพราะมันโง่ เหมือนควาย
แต่ริเวนเล่นดี
สรุปเคนหมวยใครดีกันสรุปเคนหมวยกับมอร์กาน่า
เคนหมวยกับมอร์กาน่าถ้าจะไป TFT อยู่ที่ว่าทีมไม่มันเล่น
มันคนละโลกันไม่เหรอ
TFT
อ๋อ
โอ้ยกดสัญ
กดสัญญาทำไม
อยู่ที่มึงชอบเลยว่ามึงอยากเล่นถ้าเล่นริปเปอร์เล่นเคนถ้าเล่นแบบเซชเล่นมอร์กาน่า
ไม่กูเล่นไอ้นั่นเวท
ทีนี้หาเรื่องกูมาก
เล่นเวทก็เล่นมอร์กาน่า
อันนี้หมายถึงกูหรือในเกมเนี่ย
หมายถึงพี่อ่ะ
ในเกม
อ๋อกูเริ่มแยกไม่ออกแล้วประสาทตอนเนี้ย
คือเอาไปไม่อยากจะฟังอ่ะหัวคุยคืออะไรไม่อยากจะฟัง
โอ้ยแพ้
ชนะไอ้เหี้ย